สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Terraria Mythbuster หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเอาลาวาไปสู้กับบอส ก็มีหลายๆคนนะครับ ให้การตอบรับแล้วก็ให้คอนเทนต์นะครับมาเยอะแยะมากมายเลย ผมดันไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ยังไม่เคยทำเลยนะครับ และผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า channel อื่นเขาทำไหม นั่นคือการเอาสิ่งที่เรียกว่า Broken Copper Short Sword นะครับ ไปสู้กับบอสที่มีชื่อว่า Moon Lord หรือว่าบอสตัวสุดท้ายของเกมนั่นแหละครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าแค่เขียนเนี่ย มันเขียนว่าสาม damage นะครับ แล้ว Moon Lord ในความยาก Expert ก็มีเลือดถึง สองแสน ด้วยกันนะครับ นั่นหมายความว่าผมต้องตีประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าครั้งนะครับ กว่าที่บอสตัวนี้จะตาย แล้วมันใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองทำการสู้กับบอส King Slime ด้วยดาบเล่มนี้กันก่อนนะครับเนื่องจากว่า Moon Lord ผมว่าต้องใช้เวลาเยอะจริงๆ ผมก็เลยอยากจะ skip ให้มันไวๆนะครับ ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาลองดูก่อนว่า เออ ถ้าผมไม่ทำการ skip เลย มันจะใช้เวลานานสักแค่ไหนนะครับ และก็แน่นอนผมเล่นในโหมด Journey นะครับ ฉะนั้นมันก็สามารถปรับเปลี่ยนความยากได้ตามสบายเลย ผมก็จะปรับประมาณเป็นในส่วนของตัว Expert ละกันนะครับ ประมาณอ่ามันคือ สอง ใช่ไหมอ่า ประมาณ สอง นะครับ แล้วก็ผมขอปรับเป็นอมตะละกัน เนื่องจากว่าถ้าไม่ปรับเป็นอมตะเนี่ย ไม่ไหวอะ ผมว่าไม่ไหวแน่นอน ต้องกินเลือดต่างๆ นานาเยอะแยะไปหมดนะครับ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เดี๋ยวเราไปเรียกบอส King Slime แล้วไปสู้กับมันเลยดีกว่าครับ มา อยู่ด้านซ้ายมือครับ เราแทงไปก่อนเลยหนึ่ง damage ฮะทุกคน เยี่ยมมาก เลือดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับ นั่นหมายความว่าผมต้องตีประมาณกันนั่นแหละ ตรงตัวเลยครับ สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า ทีนะครับ ตีรัวๆไปฮะ ผมใช้ Equipment Soaring Insignia ด้วยนะครับ ฉะนั้นผมก็จะสามารถบินได้ตลอดเวลานะครับ เอาไว้สู้กับบอส Moon Lord นั่นแหละนะฮะ โอเค มีบอสตัว <laughs> เขาเรียกอะไร มีมอนตัวอื่นเข้ามาแจมด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปมันไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับ แล้วก็มีการ โอ้โห มีการเมื่อกี้ขึ้น critical นะครับ ซัดไปสอง damage ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ยาวๆไปฮะ ความจริงผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ใช้โหมด Journey ไง แล้วมันใช้เวลานานมากๆครับ แล้วมอนตัวอื่นมันตีค่อนข้างแรง การที่จะเอา Copper Short Sword เนี่ยที่มันเป็น broken อยู่แล้วนะครับ ไปสู้กับมอนธรรมดา มันก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่ามอนมอนอย่างเช่นสลามธรรมดานี่แหละ มันจะปรับเปลี่ยนความยากไปตามตัวเรานะครับ อย่างเช่นถ้ามัน hard อ่า อย่างเช่นถ้าเราเข้าสู่ hard mode มันก็จะเข้าสู่ hard mode ตามเรานะครับ ฉะนั้นการโจมตีมันก็จะแรงธรรมดาแบบธรรมดาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ้าวเพื่อน เพื่อนจะไปตายแล้วน่ะ เพื่อน เอ้ย มากับเราดีกว่ามา มากับเรา มาทางนี้ มาทางนี้ มา มาเร็ว แหม คือต้องสู้ ผมว่าผมต้องยืนนิ่งสู้หรือเปล่าฮะ เออ เออ เป็นไปได้ครับ เพราะว่าถ้าผมขยับสู้เนี่ย มันก็จะสู้กับเรานะครับ อ่า แล้วมันจะหนีไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมานี่เร็ว เออ นั่นแหละ ผมขอปรับเวลาเป็นตอนเช้าแล้วกันนะฮะ เผื่อใครมองไม่เห็นนะครับ โหมด Journey ก็ดีอย่างเงี้ยฮะ เราสามารถทำอะไรได้ตามสบายนะครับ ตามใจเรา ยืนนิ่งเลยดีกว่าครับ ขยับเล็กน้อยนะฮะ ขยับ เน้นขยับไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน เด้งมาหาเราแล้วค่อยแทงมันนะครับ ดูซิว่ามันจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ลดเลือดลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เรื่อยๆแหละ เรื่อยๆนะครับ ความจริงคอนเทนต์ Mythbuster อะไรเงี้ยก็อยากจะทำมาตั้งนานละนะครับ แต่ว่าเอาจริงแล้วคอนเทนต์ของเกม Terraria เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เห็นกระแสตอบรับดีก็เลยอยากลองทำดูนะครับ เป็นคลิปที่น่าสนใจดี แล้วก็ผมอยากจะบอกว่า ใครที่รอ Calamity อยู่นะครับ ผมก็เอาจริงผมก็รอตัวเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมรอ patch หนึ่งจุดสี่ นะครับ ของ Calamity Mod นะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่าผมก็ต้องรอ Tmod Loader ให้กลายเป็น patch หนึ่งจุดสี่ ก่อนด้วยนะครับ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ใครที่แบบว่า รอไม่ไหวก็อดทนรอสักนิดนึง ผมก็รอเหมือนกันนะครับ ผมอยากจะให้ tMod Loader เป็น patch หนึ่งจุดสี่ แล้วก็เล่นทีเดียวให้มันจบไปเลยนะครับ มัน มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ จำจี้รอครับ จำจี้รอทุกคน เลือดลดเรื่อยๆฮะ ผมมีวิธีการตีเร็วๆแล้วว่ะ ผมต้องคลิกอย่างเงี้ย คลิก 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 อย่างเงี้ย คลิกเป็นจังหวะฮะ มันจะเร็วขึ้น เออ อย่างน้อยมันก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยนะฮะ ถ้าเรากดคลิกซ้ายแบบรัวๆอย่างเงี้ย มันก็จะตีแบบธรรมดาเว้ย แต่ถ้าเราแบบ กดเป็นจังหวะมันก็จะตีเป็นจังหวะให้เรานะฮะ เฮ้ย มาว่ะ มีการเรียนรู้ ผมว่าผมต้อง skip แล้วล่ะ แม้แต่ King Slime ผมต้อง skip แล้วอ่ะ มัน ตอนนี้ผมอัดไปก็หกนาทีแล้วนะครับ อันนี้แค่บอสตัวแรกนะฮะ บอสแบบที่ง่ายที่สุดในเกมนะครับ ยังใช้เวลาหกนาทีเป็น อ่า อันนี้เป็นค่ามาตรฐานแล้วกันนะครับ เออ ความจริงมันน้อยกว่านี้แหละ มันไม่ใช่หกนาทีนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่อ่ะ <laughs> มันเขียนว่าหกนาทีนะครับ ก็ตีไป ตีไปเรื่อยๆฮะ เอาจริงผมไม่รู้ว่าผมถือเอา อ่า equipment ที่เพิ่ม damage ด้วยหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันไม่มีเนี่ย มันจะเป็นกี่ damage ศูนย์ damage เหรอ มันก็ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะ เอาละฮะ ตอนนี้เรียกได้ว่าผมซัดไป แปดร้อย damage แล้วนะครับ ขั้นต่ำผมก็น่าจะตีไปประมาณ อ่า แปดร้อย ครั้ง <laughs> ได้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าโหด โหดจัดพอควรเลยแหละนะครับ ตอนนี้ เช้านี่มันมืดอีกวันหนึ่งแล้ว เดี๋ยว อ่ะ ปรับเช้าก่อนนะครับ เรียกว่าบากบั่นเหลือเกิน ไปฮะ เดี๋ยวใกล้สู่เลข เลขพันเดียวฮะ ผมว่านะ ผมต้องแบ่งเป็นสอง part ครับ part แรกคือสู้กับ King Slime แล้ว part ต่อไปคือสู้กับ Moon Lord เลยนะครับ คือไม่งั้นแบบคลิปนานแน่นอนฮะ จริงๆ เพราะตอนนี้ก็คือแบบยังเนี่ย โอ้โห ยัง ยังสู้แบบว่าไม่หวั่นไม่ไหวอยู่เลยฮะ ตอนนี้ แล้วมันจะหนีผมไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ชอบหนีเหลือเกินไหม คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เสียเวลาก็คือการ การที่มันหนีนี่แหละฮะ เนี่ย มันจะโดดดึงดังแบบโดดพยายามจะกันเรา พยายามจะหนีออกจากเราอะไรเงี้ยฮะ คือมันไม่ใช่หนีออกจากเราหรอกครับ คือมันเขาเรียกว่าอะไรดี มันพยายามที่จะกั้นเรา อ่า ประมาณนั้นเนี่ย โดดขวางเราแบบ เราสมมุติเราจะหนีไปทางนี้อะไรเงี้ย หนีไปทางขวาอะไร หนีไปทางซ้าย มันก็จะโดดมาทางซ้ายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเรายืนนิ่งๆอ่ะ มันก็ มันก็จะโดดดึงๆดึงๆอยู่ดีอ่ะ ดูดิ เนี่ย คือมัน มัน มันอะไรก็ไม่รู้อะฮะ เอ ไอ ของมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่า นั่นแหละ เห็นใจสลามนิดนึงนะฮะ คือเขาไม่มีขาไม่มีแขนเหมือนเรานะครับ เราโดดได้ดึงๆอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งวัน คือคนนินจาที่อยู่ด้านในนี่แบบ ผมก็อยากจะช่วยนะพี่ แต่เขาไม่ยอมหยุดสักทีเนี่ย เอาละครับ หนึ่งเก้าแล้วฮะ ตอนนี้หนึ่งเก้าแล้ว ทนนิดนึงนะคุณผู้ชมฮะ หนึ่งสี่เมื่อไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกครับ หนึ่งสี่เมื่อไหร่นะฮะ ครึ่ง ครึ่งหลอดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินข้าว อ่า ไปทำอะไรรอได้ฮะ เดี๋ยวผมตีให้ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับ <laughs> ดู ด้านล่างฮะ ส่วนเลขก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ก็คือครึ่งครึ่งอ่ะ เออ ครึ่งครึ่งพอดีนะครับ ความจริงถ้าครึ่งอีกนิดก็คงจะต้องเป็นประมาณ อ่า ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ความจริงต้อง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดห้า เออ แต่ว่าเอาเท่านี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้คือต้องการ อ่า ต้องการ ต้องการเทียนนะครับ หรือว่า อ่า ทัช นั่นแหละครับ คือมืดมากเว้ย ตอนนี้มองอะไรแทบไม่เห็นเลยฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมจะให้แสงตะวันคอยช่วยผมเองนะครับ ผม คุณอาจจะไม่ค่อยเห็น เอ่อ ผมทำการตีศัตรูนะครับ แต่ว่าผมตีจริงๆนะ เนี่ย ก็ <laughs> ยังตีอยู่นะครับ และ ตอนนี้เข้าใกล้ พันสามร้อย แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ามา ใกล้ ความหวังเต็มทีนะครับ King Slime ก็ตัวเล็กลงเรื่อยๆนะ ผมใช้วิธีการทำการขุดลงมานะครับ ผมอาจจะไม่ได้บอกในตอน Commentator สักเท่าไหร่นะครับ คือผมใช้วิธีการขุดลงมาเพื่อไม่ให้ตัว King Slime เนี่ยมันเดินวกแวกไปมานะครับ ก็ วิธีการนี้ทำให้ผมสามารถตีได้โดยที่ผมไม่ต้องขยับตัวอะไรนะครับ ก็เลยทำให้ตีง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับ มากเลยแหละนะ ก็สบายขึ้นเยอะครับ ก็หวังว่าจะเข้าสู่พันตัวอย่างเร็วกว่านี้นะฮะ ก็เพราะตอนนี้มือเริ่มล้าแล้วนะครับ อืม เออไม่เคยกดคลิกเมาส์อะไรเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ไปรัวๆไปครับ ผมว่าจบคลิปนี้ไปผมต้องซื้ออ่า เมาส์ใหม่มั้งฮะ <laughs> พูดเล่นนะครับ คือเมาส์ผมก็ดีอยู่นะฮะ
ใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็มาได้นะครับ
ไปตีต่อแล้ว let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อ่าเหลืออีกประมาณเก้าร้อยกว่าครั้งเท่านั้นนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามาไกลแล้วนะครับ เวลาที่อ่านในตอนนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับโอ้โห หนักหน่วงจริงๆนะฮะ เอาไม่หยุดหยุดไม่อยู่จริงๆนะฮะตอนนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ยังคงไปต่อได้เรื่อยๆฮะ ไป ยังไม่ยอมครับไม่ยอมแพ้หรอกฮะเออ เรื่องแค่นี้ครับเดี๋ยวผมต้องไปถามก้องย่าก่อนฮะว่า auto click กดยังไงนะครับ <laughs> คือแบบว่าไม่ไหวนะครับถ้าสมมุติว่าจะเอาไปสู้กับมูนลอร์ดที่เลือด สองแสน นะครับอันนี้แค่ สองพัน ยังกดได้เหนื่อยขนาดนี้ สองแสน นี่โอ้รอไปเถอะนะครับ คือนั่นแหละ ระบบเออโปรแกรมมันก็ช่วยให้ให้ให้แบบ เขาเรียกอะไรโปรแกรมมันก็ช่วยได้แป๊บเดียวเออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่า จริงๆอ่ะมันต้องแบบว่า มันต้องอยู่กับเวลาเออแล้วก็ความมานะอดทนนะครับ มานะอดทนของผมเองนะครับว่าผมจะสามารถอดทนได้มันแบบได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยเออ นะ เก้าร้อยไปลุยต่อครับ ตอนนี้เรียกได้ว่ามันเริ่มวิ่งหนีแล้วนะครับมันเข้าสู่เฟสวิ่งหนีละ คือเฟสวิ่งหนีเนี่ยมันจะเลือดต่ำกว่าประมาณหกร้อยอะไรเงี้ยครับคือมันจะเริ่มวิ่งหนี แล้วมันเข้าจับผมพอดีครับจับคืออะไรมันมันเข้าตัวผมพอดีเออเพราะว่ามันวิ่งหนีไปทางที่มันเป็นทางตันแล้วก็ มีกำแพงอยู่ด้านบนพอดีครับผมก็เลยแทงได้อย่างสบายใจนะฮะ นี่โอ้โหสบายใจมากๆนะครับชิวๆ แต่ว่าอีกประมาณสามร้อยกว่าครั้งครับ ไปไปร่วมไปกันเป็นกันแบ้แบ้แบ้เนี่ยเริ่มเริ่มแล้ว นะครับสมองสมองเริ่มไปแล้วนะครับ เริ่มเป็นกำลังใจเออเขาเรียกว่ามาร่วมเป็นกำลังใจดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้จะเป็นไปถึงไหนอะ สามร้อยสามสิบ อย่างน้อยมันก็มีอ่าเขาเรียกอะไรดีนะ มี critical ให้ให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่ามันเป็น critical ของ slime ตัวอื่นหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะฮะ แต่ว่านั่นแหละ ไปครับ กดรัวๆฮะ โอ้ย โอ้โหเว้ยเขาเรียกว่าอะไรดี ตัว slime เริ่มตายครับ <laughs> นะฮะ คือว่า slime มันก็หนีเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่า นะ แต่ว่าก็ใกล้แล้วครับทุกคน อีกนิดเดียวฮะ โอ้นี่ก็เกือบจะยี่สิบอ่า เกือบจะสามสิบนาทีเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมผมตอนตัดต่อน่าจะน้อยกว่านี้นะครับ ผมว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะผมเป็นคนตัดต่อเองนั่นแหละนะครับ ผมคงจะไม่ตัดต่ออะไรที่มันแบบว่าดูแบบธรรมดาดูมึนๆอย่างนี้แน่นอนครับ ไป เข้าสู่หลักร้อยครับ Iron Skin Potion ไม่รู้มาทำไมนี้ แต่ก็ดีฮะ เอามาให้ก็ดี โอเค แปดสิบแล้ว เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบ อือหือ อย่างกับเลขหวย ห้าเก้าครับ ไป ไปรัวๆรัวๆ สี่สิบ เอาเฮ้ย มันโดด โอ้โห มีการโดดส่งท้าย สิบแปด สิบห้า สิบแปด หก ห้า สี่ สาม สอง เออโอ้โห ควักเซนิตมา โอ้ my god ในที่สุดครับ ก็ฆ่ามันได้สักทีฮะ ใช้เวลาประมาณเกือบ สามสิบ นาที เรียกได้ว่าความคิดแรก ไม่ใช่ เรียกได้ว่าความคิดแรกที่ผมอยากจะเอา King Slime เป็นตัวเริ่ม แล้วก็เอาตัว Moon Lord เป็นตัวจบเนี่ย คิดใหม่เลยนะครับ เหมือนคิดมาน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันสำหรับตัว Moon Lord นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีการ auto click ให้ได้ก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ คอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็อยากจะให้ผมทำอะไรอีกเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็กดไลค์และติดตามพร้อมกับนะ แล้วก็กดไลค์ทั้งอ่ะแล้วก็กดไลค์และติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ channel นี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม